แล้วก็สามวันก็เลยรู้สึกว่าสามวันไม่พอครับ
เมืองไทยทำเรื่องอีกแล้วค่ะทำเอาลูกชายเขาไม่กลับบ้านนะคะ เมินชีวิตในอังกฤษ พอคนเป็นพ่อมาเห็นด้วยตาถึงกับตกใจค่ะ เรื่องนี้นะคะถูกเปิดเผยเมื่ออินฟลูนะคะ ต่างชาติสองคนค่ะ เขาโคจรมาพบกัน ในเมืองไทยเนี่ยแหละค่ะ หนุ่มชาวเกาหลีนะถูกสาวอังกฤษค่ะ สัมภาษณ์ว่าอะไรที่ทำให้คุณตัดสินใจมาเมืองไทย ทีนี้นะคะ หนุ่มลูกครึ่งจีนอังกฤษเนี่ยเขาก็ให้สัมภาษณ์ค่ะ บอกว่าเรื่องนี้มันเกิดจากความไม่ตั้งใจอ่าทีนี้นะคะ เรื่องนี้ต้องบอกว่าเขาทิ้งบ้านทิ้งครอบครัวมานะ จนพ่อเขาแปลกใจเลยค่ะ โดยคลิปนี้นะคะ คุณเอมิลี่ค่ะ อินฟลูสาวชาวอังกฤษค่ะ เธอเลือกสัมภาษณ์หนุ่มชาวจีนนะคะ ชื่อว่าคุณไม้ค่ะ คุณไม้เนี่ยเขาเป็นลูกครึ่งนะคะ จีนอังกฤษค่ะ โดยคุณไม้ตัดสินใจลงหลักปักฐานอยู่ที่ประเทศไทยหลังจากที่ท่องเที่ยวไปรอบโลกแล้วกว่า สี่สิบ ประเทศด้วยกันนะคะ คุณไม้ก็มีหัวเป็นนักธุรกิจแบบชาวจีนเนี่ยแหละค่ะ เริ่มทำงานตั้งแต่อายุ สิบสี่ เท่านั้นเองนะคะ หาเงินแล้วก็สร้างธุรกิจออนไลน์ ให้เพียงพอเพื่อที่ตัวเองเนี่ยจะไปเที่ยวรอบโลกได้ก็เป็นชีวิตในฝันของใครหลายๆคนเลยค่ะ แต่สุดท้ายขอมาหยุดอยู่ที่ประเทศไทยค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะเขาก็เป็น content creator เต็มตัวเลย บอกเล่าเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับประเทศของเรานะคะ แต่ทีนี้ค่ะกลับมาที่คุณเอมิลี่นะคลิปนี้เป็นคลิปของคุณเอมิลี่นะคะ ไปสัมภาษณ์คุณไม้แล้วเริ่มต้นคำถามค่ะบอกว่าอะไรที่ทำให้คุณตัดสินใจมาอยู่เมืองไทย คุณไม้ค่ะก็ตอบว่าทีแรกผมไม่ได้ตั้งใจจะมาเมืองไทยหรอก อ้าว คิดว่าจะไปฟิลิปปินส์อ่าความตั้งใจเดิมนะคะ คิดว่าจะไปฟิลิปปินส์แต่ว่าเลือกแวะที่ประเทศไทย ไอ้คำว่าแวะนี่ก็คือกะจะพักแค่ สองสาม วันเท่านั้น แต่สรุปว่า สาม วันมันไม่พอ จากนั้นเรื่องราวก็บานปลายคุณผู้ชม จาก สอง วัน สาม วันเป็น สอง เดือน สาม เดือนก็แล้ว กลายเป็น หนึ่ง ปี และปัจจุบันเขาอยู่มาแล้ว สอง ปีค่ะ คุณเอมิลี่นะคะ ก็เลยถามต่อบอกว่า แล้วตอนนี้ก็ยังไม่ได้กลับบ้านเลยใช่ไหม ต้องกลับไปเยี่ยมครอบครัวที่อังกฤษบ้างนะ คุณไม้เขาเป็นคนจีนนะคะ แต่ว่าครอบครัวอยู่ที่อังกฤษ คุณไม้ก็ตอบว่าครอบครัวน่ะมาที่นี่แล้ว แล้วชอบด้วย ตอนแรกเนี่ยพ่อของผมเขาก็ไม่เข้าใจนะ เขาก็ตกใจ คือประมาณว่าวางรากฐานให้ลูกเอาไว้นะคะ ให้ไปอยู่ที่อังกฤษ อนาคตก็อยู่ที่อังกฤษ พ่อบอกว่านึกว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศโลกที่สาม พอมาถึงโอ้ยตายแล้ว ห้างก็สวยตึกรามบ้านช่องใหญ่โตนะ โรงแรมก็ดูดีอาหารก็อร่อย คุณไม้เล่าว่าเมื่อก่อนเนี่ยคุณพ่อสงสัยทำไมผมถึงเลือกอยู่เมืองไทย เพราะว่าคุณพ่อเป็นคนจีนย้ายไปอยู่ที่อังกฤษ เพราะว่าอยากจะให้ผมเนี่ยมีอนาคตมีชีวิตที่ดีที่อังกฤษ แต่ว่าลูกดันไม่ยอมอยู่ค่ะ เลือกที่จะทิ้งอนาคตที่อังกฤษแล้วก็มาอยู่ประเทศไทยทำให้เรื่องนี้พ่อยิ่งไม่เข้าใจใหญ่เลย นี่แหละค่ะ พ่อเลยต้องตามมาดูให้เห็นกับตาค่ะ คลิปนี้นะคะ คุณผู้ชมคุณเอมิลี่เนี่ยเธอเพิ่งจะลงไปในโซเชียลนะ ประมาณ สาม วันที่แล้วนะคะ ก็คาดว่าในคลิปฉบับเต็มนะคะ เดี๋ยวคงทยอยเอามาลงนะคะ แล้วก็น่าจะมีคำตอบดีๆ จากคุณไม้เนี่ยอีกมากมายนะ เกี่ยวกับเรื่องราวที่เขาประทับใจประเทศไทยนะคะ อยู่ในคลิปถัดๆไปนะคะ ก็ไปติดตามชมกันเอานะคะ แต่ว่าคุณผู้ชมไอ้เรื่องเหตุผลที่ว่าทำไมเขาอยู่เมืองไทยยาวๆเนี่ยจริงๆแล้วเดาไม่ยากหรอก เพราะว่าเมืองไทยเนี่ยมันเป็นประเทศที่เข้ามาแล้วออกยากค่ะ มาฟังคอมเมนต์กันดีกว่าว่าชาวไทยเนี่ยที่พอเวลาได้ฟังแล้วเขาว่ายังไงกันบ้างอ่ะคอมเมนต์ที่หนึ่งนะคะเขาบอกว่าเริ่มเข้าแล้วครับ อยู่ในยุคที่ชาวต่างชาติสัมภาษณ์ต่างชาติ แล้วก็คุยภาษาต่างชาติที่ไม่ใช่บ้านเกิดของเขาเองอ่าเขาพูดประมาณว่านี่เราฟังคนต่างชาติสองคนก็คุยกันนะเนาะแล้วดันมาคุยกันเป็นภาษาไทยเออนี่แปลไทยเป็นไทยนะทีนี้ก็มีคนเข้ามาตอบคอมเมนต์ค่ะ บอกว่านึกถึงคำทำนายเลย ภาษาไทยจะเป็นภาษากลาง ตอนนั้นน่ะยังไม่เชื่อนะ อีกคนก็มาตอบค่ะ บอกว่าแฟนที่เป็นคนเกาหลีเนี่ยเขาก็ชอบพูดภาษาไทยเหมือนกัน แล้วก็ชอบกินอาหารไทยด้วย คอมเมนต์ต่อมาค่ะบอกว่าในที่สุดผมก็ทำได้แล้ว หลังจากเรียนภาษาอังกฤษมาหลายปี วันนี้ผมฟังคนอังกฤษเขาคุยกันเข้าใจทุกคำแล้วแหมดีใจจริงๆนะคะแหมไม่เข้าใจได้ไงเขาพูดเป็นภาษาไทยจ้ะอ้าวอีกคนนึงนะคะบอกว่ากลับไม่ถูกแล้วอ่าก็คงไม่กลับแล้วล่ะจ้ะมีอีกคอมเมนต์หนึ่งนะคะคอมเมนต์สุดท้ายบอกว่าพ่อคงคิดว่าไทยคือโลกที่สามแต่ว่าพอมาเห็นของจริง ห้างไทยเนี่ยไม่แพ้ที่ใดในโลกนะจ๊ะ